บทสาธยายธรรม เรื่อง ลฑุกิโกปมสูตร อุปมาด้วยนกกระทา เมื่อเครื่องผูกที่แท้จริง คือใจของเรา ที่มาจาก พระสุตตันตปิฎก มัชฌิมนิกาย มัชฌิมปัณณาสก ภิกขุวรวักเจริญพรสาธุชนผู้มีปัญญาเป็นเครื่องตัดซึ่งเครื่องพันธนาการทุกท่าน ในเส้นทางแห่งการขัดเกลากิเลสนั้น บ่อยครั้งที่เรามักจะประเมินอุปสรรคจากขนาดภายนอกของมัน เราอาจมองว่ากิเลสเล็กๆน้อยๆหรือความผิดพลาดเพียงเล็กน้อยนั้นเป็นเรื่องที่ไม่สลักสำคัญ คงไม่สามารถเหนี่ยวรั้งเราไว้จากความดีงามได้ แต่ในทางกลับกัน เรากลับมองว่าการละทิ้งทรัพย์สมบัติหรือตำแหน่งอันยิ่งใหญ่นั้น เป็นเครื่องพันธนาการที่แข็งแกร่ง และยากจะสลัดให้หลุดพ้นได้ แต่แท้จริงแล้ว ความแข็งแกร่งหรือความอ่อนแอของเครื่องผูกนั้น ไม่ได้อยู่ที่ตัวของมันเอง หากแต่อยู่ที่กำลังใจและปัญญาของผู้ที่ถูกผูกต่างหาก วันนี้อาตมาภาพจะขอนำพระสูตรหนึ่ง ซึ่งใช้อุปมาอันเฉียบคมยิ่ง มาสาธยายให้ทุกท่านได้เห็นถึงความจริงข้อนี้ พระสูตรนี้มีชื่อว่า ลฑุกิโกปมสูตร เรามาทำความเข้าใจชื่อพระสูตรนี้กันก่อน คำว่า ละ ถุ กิ โก ปะ มะ สูตร เป็นภาษาบาลี คำว่า ลัทถุกิกา หมายถึงนกกระทา หรือในบางฉบับแปลว่า นกนางมูลไถ และคำว่า อุปมะ หมายถึงอุปมา หรือการเปรียบเทียบ เมื่อรวมกันแล้ว ลฑุกิโกปมสูตร จึงหมายถึง พระสูตรที่ว่าด้วยอุปมาด้วยนกกระทา หัวใจของพระสูตรนี้คือการชี้ให้เห็นว่า โทษหรือกิเลส แม้จะดูเล็กน้อยเพียงใดก็ตาม หากผู้ปฏิบัติไม่เห็นโทษ และไม่ตั้งใจที่จะละทิ้งมันเสียแล้ว โทษเพียงเล็กน้อยนั้น ก็จะกลายเป็นเครื่องพันธนาการที่แข็งแกร่งเหนียวแน่น สามารถเหนี่ยวรั้งเขาไว้ในสังสารวัฏได้ ดุจนกกระทาที่ถูกบ่วงเถาวัลย์อันเปราะบางเพียงเส้นเดียวดักไว้ จนถึงแก่ความตาย แต่ในทางกลับกัน สำหรับผู้มีปัญญาและกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ แม้จะต้องละทิ้งทรัพย์สมบัติมหาศาลปานใด สิ่งเหล่านั้นก็กลับกลายเป็นเครื่องผูกอันบอบบาง ที่สามารถสลัดทิ้งไปได้อย่างง่ายดาย ดุจพญาช้างที่ทำลายเครื่องพันธนาการอันมั่นคงแล้ว หลีกไปได้ตามปรารถนา เรื่องราวในพระสูตรนี้เริ่มต้นขึ้น เมื่อท่านพระอุทายี ได้เข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาค แล้วกราบทูลถึงความรู้สึกซาบซึ้งและปีติยินดีที่เกิดขึ้นในใจของท่าน ท่านเล่าถึงว่าเมื่อท่านได้หลีกเร้นอยู่ตามลำพัง ก็ได้เกิดความดำริขึ้นว่า พระผู้มีพระภาคช่างทรงมีพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ที่ทรงนำธรรมอันเป็นเหตุแห่งทุกข์ออกไปจากชีวิตของพวกเรา และทรงนำธรรมอันเป็นเหตุแห่งสุขเข้ามาให้แทน ท่านได้ย้อนรำลึกถึงอดีตว่า แต่ก่อนนั้นท่านเคยฉันอาหารได้ถึงสามเวลา แต่เมื่อพระศาสดาทรงบัญญัติให้ละการฉันในเวลาวิกาล แม้ในตอนแรกจะรู้สึกน้อยใจและเสียดายในรสชาติอาหาร แต่ด้วยความรักเคารพในพระองค์ ท่านก็ยอมละทิ้งได้ แล้วเมื่อพระองค์ทรงบัญญัติให้ละการฉันในเวลากลางคืนอีก แม้จะเสียดายอย่างยิ่ง เพราะอาหารในเวลากลางคืนนั้นมีรสชาติอร่อยเป็นพิเศษ ท่านก็ยอมละได้อีกเช่นกัน จากนั้นท่านได้เล่าถึงประสบการณ์อันเลวร้ายที่เคยประสบด้วยตนเอง ในสมัยที่ยังต้องออกบิณฑบาตในเวลากลางคืน ทั้งอันตรายจากการตกลม ตกบ่อโสโครก เหยียบแมคโค หรือพบกับโจร และที่น่าสะเทือนใจที่สุดคือ ครั้งหนึ่งที่ท่านไปยืนรอรับบาตรในความมืด แล้วมีหญิงสาวคนหนึ่งล้างภาชนะอยู่ พอเกิดฟ้าแลบขึ้น นางเห็นเงาของท่านก็ตกใจกลัวจนร้องลั่นว่า ผีจะมากิน เมื่อท่านพระอุทายีได้อธิบายว่าเป็นภิกษุมาบิณฑบาต นางกลับด่าท่านว่าอย่างรุนแรงว่า ท่านเอามีดคมๆมาเชือดท้องเสียยังจะดีกว่า การเที่ยวหาอาหารในเวลากล่ำมืด เพราะเห็นแก่ท้องเช่นนี้ เมื่อท่านพระอุทายีได้รำลึกถึงเรื่องราวเหล่านี้ ท่านจึงยิ่งซาบซึ้งว่าสิกขาบทแต่ละข้อที่พระพุทธองค์ทรงบัญญัตินั้น ล้วนเป็นไปเพื่อนำทุกข์ออกไป และนำสุขเข้ามาให้แก่พวกเราอย่างแท้จริง เมื่อพระผู้มีพระภาคได้ทรงสดับดังนั้น จึงได้ทรงฉวยโอกาสนั้นแสดงธรรมต่อไปว่า ดูกรอุทายี ข้อนั้นเป็นอย่างนั้น แต่ยังมีโมฆะบุรุษในธรรมวินัยนี้ ที่เมื่อเรากล่าวให้ละโทษเพียงเล็กน้อย เขาก็กลับโต้เถียงว่า เหตุใดจึงต้องว่ากล่าวกันเพราะเรื่องเล็กน้อยเพียงเท่านี้ พระสมณะช่างขัดเกลานักไป แล้วเขาก็ไม่ยอมละโทษนั้น พระองค์จึงได้ทรงยกอุปมาด้วยนกกระทาขึ้นว่า สำหรับนกกระทาแล้ว แม้จะถูกดักไว้ด้วยเครื่องผูกคือเถาวัลย์หัวด้วนที่ดูบอบบางเพียงเส้นเดียว แต่มันก็เป็นเครื่องผูกที่แข็งแกร่งเหนียวแน่น สามารถดักนกนั้นไว้รอความตาย ดังฉะนั้น โทษเพียงเล็กน้อยสำหรับผู้ที่ไม่มีความตั้งใจจะละ ก็เป็นเครื่องผูกที่มีกำลังฉันนั้น ในทางกลับกัน สำหรับกุลบุตรผู้ใคร่ในสิกขา เมื่อเรากล่าวให้ละโทษเล็กน้อย เขาก็กลับคิดด้วยความเคารพว่า พระองค์ตรัสให้เราละสิ่งนี้ แล้วเขาก็ยอมละโทษนั้นโดยดี พระองค์จึงได้ทรงยกอุปมาด้วยพญาช้างต้นขึ้นว่า สำหรับพญาช้างที่เคยเข้าสงครามแล้ว แม้จะถูกผูกด้วยเชือกหนังอันมั่นคง แต่เมื่อมันเพียงเอี้ยวกายไปหน่อยเดียว ก็สามารถทำลายเครื่องผูกเหล่านั้นให้ขาดสะบั้นแล้ว หลีกไปได้ตามปรารถนา ฉันใด โทษเพียงเล็กน้อยสำหรับผู้มีปัญญาและความตั้งใจจริง ก็เป็นเครื่องผูกอันบอบบางฉันนั้น จากนั้น พระองค์ได้ทรงแสดงอุปมาที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นไปอีก คืออุปมาด้วยคนจนและคนมั่งมี คนจนผู้มีสมบัติเพียงเล็กน้อย คือเรือนผุ แคร่พัง และภรรยาที่ไม่สวยงาม เมื่อเห็นความสุขของสมณะแล้วอยากจะบวช แต่เขาก็กลับไม่สามารถสละสิ่งเล็กน้อยเหล่านั้นได้ สำหรับเขาแล้ว สิ่งเหล่านั้นคือเครื่องผูกอันแข็งแกร่ง แต่คนมั่งมีผู้มีทรัพย์สมบัติมหาศาล เมื่อเห็นความสุขของสมณะแล้วอยากจะบวช เขาก็กลับสามารถสละทุกสิ่งทุกอย่างแล้วออกบวชได้ สำหรับเขาแล้ว ทรัพย์สมบัติเหล่านั้นคือเครื่องผูกอันบอบบาง ไม่มีแก่นสาร การยึดติดในโทษเล็กน้อยนี้ อาจเปรียบได้กับการที่เราต้องการลดน้ำหนักเพื่อสุขภาพ แต่กลับไม่สามารถสลักขนมชิ้นเล็กๆ เพียงชิ้นเดียวหลังอาหารเย็นได้ เราอาจให้เหตุผลกับตัวเองว่า มันเป็นเพียงของเล็กน้อยไม่สลักสำคัญ แต่ขนมชิ้นเล็กนี้เอง ที่กลายเป็นเครื่องพันธนาการที่ทำให้เราไม่สามารถบรรลุเป้าหมายด้านสุขภาพได้เลย ในทางกลับกัน การสละสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ของผู้มีปัญญานั้น ก็เปรียบเสมือนมหาเศรษฐีผู้ประสบความสำเร็จอย่างสูง ที่ตัดสินใจสละตำแหน่งและทรัพย์สมบัติทั้งหมด เพื่ออุทิศตนทำงานเพื่อสังคม คนภายนอกอาจมองว่าเป็นการตัดสินใจที่ยากลำบากและยิ่งใหญ่ แต่สำหรับตัวเขาเองแล้ว เขากลับมองว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นเพียงเครื่องผูกที่ไร้แก่นสาร เมื่อเทียบกับความสุขและความหมายที่แท้จริงของชีวิตที่เขากำลังจะได้รับ ข้อคิดอันล้ำค่าที่เราสามารถน้อมนำมาปรับใช้จากพระสูตรนี้ คือการสอนให้เราหันกลับมาสำรวจจิตใจของตนเองอยู่เสมอ เมื่อเราต้องเผชิญหน้ากับกฎระเบียบ ข้อปฏิบัติ หรือความจำเป็นที่จะต้องละทิ้งความสุขสบายบางอย่าง เรามีท่าทีต่อสิ่งนั้นอย่างไร เราเป็นเหมือนนกกระทาที่ดิ้นรนอยู่ในบ่วงแห่งข้ออ้างและความดื้อดึง หรือเรากำลังฝึกฝนตนเองให้เป็นดั่งพญาช้าง ผู้มีกำลังใจอันยิ่งใหญ่ ที่พร้อมจะสลัดทิ้งเครื่องพันธนาการทุกชนิด เพื่อมุ่งหน้าสู่อิสรภาพที่แท้จริง ขอให้เราจงเป็นผู้มีปัญญาเห็นโทษแม้เพียงเล็กน้อยโดยความเป็นโทษ และตั้งใจสลัดคืนมันเสีย เพราะนี่คือทางที่จะทำให้เครื่องผูกทุกชนิดในสังสารวัฏนี้ กลายเป็นสิ่งบอบบาง และไร้กำลังสำหรับเราในที่สุด เอวัง ก็มีด้วยประการฉะนี้